พอได้ป่นอยู่มั้งป่นป่นครับพี่น้องเอา
นี่แหละ ที่ผมมาก็หวังให้แบบ
ย้ายย้าย
โอ้ย
ย้ายย้ายเที่ยวคางมาก
เอ้
ป่าเป้า
ติดกาหา
เอา
ยนี่นี่นี่พี่น้องนะกะเพรา
สวยๆได้โคนข้าว
เออ
โอ้ยสุดยอดเลย
ทั้งนั้นเลยไหม
อ๋อลูกเขา
โอ้ย
อันนี้ลูกเขาลูกเขาโคนเห็ดโคน
โอ
โคน้ครับพี่โคน
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดผมบอกแล
เอ้
วผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
เป็นไงเป็นไง เอ
โอ้
อโหวัดกัน
ดูแท้
ย
ไม่ว่างไม่เว้นเลยไหมทุกไม้
หมอนี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ
โอ้ยเอาเอาเอา
้ เชฟชัยรออยู่โอ
เช็ดโด
ครับพี่โคน้ครับ
น
โอ
โคน้ ย้ายย้ายย้าย
ยายยาย
ยาโอ
โคน
้ โอ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
้
โอ้
โอ
ครับสองอีกแล้ว
ยขอบคุณที่ให้กินปลาตัวใหญ่
้ย
มาแต่สองเท่าเลย
โอ้โห
เร็วนะ โอ้ใส่ยาย
ย้าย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 
ยายยายโอ้โห
โคนจ้า
โอ้ย โอ้
โอ้ยนี่ครับพี่น้อง
ได้ขาวครับ
โอ้
ตกใจแม่โอ้ย้นี่ครับพี่น้อง
เฮ้เฮ สมใจสมใจ
สุดยอดเลย
โอ้ย
ตัวเดียวไม่เอาด้วยโอ้ย
โอ้นี่มันแท้ปะ
อือหือ
เท่าได้สองเลยบ่
ตกมาเทียตัวเล่นสองตัว
สุดยอดเลย
เท่าสามเลยบ่
เลยโอ
สามเลยสาม
้ย
อยากเอ้ยโอ้
มาแล วโอ้ตัวให้ญ่
ยอยากไปอยากโอ้ย
เห็ดโคนใหญ่เห็ดโคน เหนียวเลย
ใหญ่ครับ ตัวเดียวเดี๋ยวอิ่มแล้ว พี่น้องเอ้ยโผดโพ
ตัวน้อยมันกินก่อนเนี่ย
โอ้ โอ้
เป็นยังไง